หลังจากนนกุลได้ออกมาเปิดใจยอมรับแล้วว่ากำลังคุยอยู่กับแอฟทักษอร ล่าสุดแอฟก็ได้ออกมาเปิดใจบ้าง โดยบอกว่า ตอนนี้ความรักแฮปปี้ดี ก็ยืนยันว่าคุยกันและศึกษากันอยู่จริง ความสัมพันธ์เริ่มจากเพื่อนร่วมงานก็ใช้เวลามาปีกว่า พอได้แลกเปลี่ยนมุมมองอื่นๆก็ดี ที่รู้สึกพิเศษคือช่วงงานศพรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงเรา ทางนนท์เป็นคนขอพูดถึงความสัมพันธ์ก่อน เขาเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว ตอนที่เขาสัมภาษณ์เขามีการคุยกับเรามาก่อนอยู่แล้ว เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายที่เขาบอกว่าจากแฟนไปภรรยาคือติดจรวด ขอบคุณเขามากที่เขาให้เกียรติเรามาก ในแก๊งก็บอกว่าถ้าอะไรที่แอฟแฮปปี้เขาก็แฮปปี้ ในส่วนเสื้อคู่คือไม่ได้นัดกันเลย เป็นความบังเอิญ เข้าใจที่ทุกคนเป็นห่วง แต่สำหรับแอฟเชื่อว่าความรักยังเป็นสิ่งที่ดี ถ้าความรักเป็นตัวเพิ่มพลังให้กับเราก็เป็นเรื่องที่ดี พอหลังจากที่เปิดตัวคือสบายขึ้น จะไปไหนมาไหนก็ง่ายขึ้น โดยรวมไลฟ์สไตล์คือไปด้วยกันได้มาก ถ้าไม่ได้เจอเราก็ต่างคนต่างหยอดกันผ่านทาง IG ต่อมาเมื่อเข้าไปส่อง IG ของนนกุล ปรากฏว่าได้โพสต์ข้อความระบุว่า คิดถึงมากที่สุด missing you the most งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างก็เข้ามาแซวกัน อาทิเช่น ฮันแน่ คิดถึงคนนี้ใช่ไหม ชานนท์หวานร้อยของแท้ ตรีมเดียวกันซะด้วย ติดจรวดมันก็น่ารักดี ฟังคุณแอฟสัมภาษณ์แล้วชื่นใจแทนเลย รีบๆใช้คำว่าแฟนเร็วๆนะ พวกเรารอแอฟนนตัวน้อยไม่ไหวแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ พี่แอฟสัมถึงนนดีมากเลย ทั้งชื่นชมและให้เกียรติ ตลอดการสัมภาษณ์เลย จ้าเพราะคนคลั่งรัก ไหวไหม ทนคิดถึงไหวไหม เพราะนนคนคลั่งรัก และล่าสุดได้เจอนนกุล เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่า ยอมรับเข้าไปดูที่แม่แอฟให้สัมภาษณ์ รู้สึกยิ้มตาม ที่เข้าไปดู เพราะอยากรู้ว่าเขาตอบยังไงบ้าง ไม่ตื่นเต้น เพราะรู้ว่าแอฟค่อนข้างเก่งในการสัมภาษณ์ แอฟตอบค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่เข้าใจอยู่แล้ว เพราะชีวิตเรากว่าจะไปถึงคำว่าแฟนต้องใช้เวลาสักนิดนึง เรื่องติดจรวดแอฟก็ไม่ได้ปฏิเสธ เราก็รอเวลาที่เหมาะสม ถามว่าคืบหน้ายังไง ตอนนี้ก็ยังเรื่อยๆ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมา แล้วค่อยๆมาปีกว่า เราก็เพิ่งตกลงชอบพอกัน มันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง เข้าใจว่ายุคนี้อะไรก็เร็ว แต่ถ้าอยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็รอได้ ผมรอได้แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนาน มันมีปัจจัยในหลายๆอย่างที่อยากให้ชัวร์จริงๆ บางทีก็กลัว กลัวในแง่ที่ว่าไม่รู้ทำไปเยอะจะกดดันไหม แต่เอาเท่าที่โอเค ยอมรับยังมีความเกรงใจแอฟ จากนี้คงจะถอดเสื้อเบาลงแล้ว ชมเพื่อนแอฟทุกคนน่ารักมาก เรามีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ทุกคน ไม่ได้คิดจะสร้างกระแส ถ้าอยากสร้างกระแส รอให้ละครออนจบก็ได้ ทุกอย่างที่ทำมาจากใจล้วนๆ ตอนนี้เราโฟกัสคนรอบข้าง โฟกัสคนในชีวิตมากกว่า